วันนี้เราเปิด vlog กันที่ไหนคะบางแสนหรือชลบุรี
ชลบุรีชลบุรี
ชลบุรีตรงหน้าร้าน ขายขนมเบื้องนะคะ
เดี๋ยวสอง
แล้วก็บริเวณนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวสองสองค่ะ เรามาชิมขนมเบื้อง เจ้าอร่อยแม่น้องไว้นะคะ กับขนมบ้าบินค่ะ อร่อยมากๆ เดี๋ยวเรารีวิวให้ชมนะคะ ขนมเบื้อง เจ้าอร่อยค่ะ พี่สาวบอกว่าต้องตามมากินค่ะเจ้านี้ ขนมเบื้องแม่น้องไว้
ใจดีด้วย 10 แถมหนึ่ง
10แถม 1นะคะ อยู่ตรงก๋วยเตี๋ยว22นะคะ ตรงชลบุรีค่ะ นี่นี่นี่ร้านน้องเขาอยู่ตรงนี้ นี่ ร้านน้องเขาอยู่ตรงนี้นะคะ ตำนอนกัน ขนมเบื้อง
สวยงาม
แม่น้องไว้นะคะอันนี้เราสั่งพิเศษ10 บาท อยู่ตรงก๋วยเตี๋ยว22เนาะใช่ไหมคะก๋วยเตี๋ยว 22บางแสน
ของเราเป็น แถว
เอ้ยไม่ใช่บางแสนธุรกิจชลบุรีค่ะ นี่นี่ดูดูดู เป็นแถวแถวนี่อย่างนี้ใช่ใช่ใช่ขนมเบื้อง
ของเราเป็นแผ่นละ10 บาท
ไส้นี้นะคะ ไส้ ทองหยอดไข่ปลา
เกียวมากเลย
อันนี้เป็นไส้ฝอยทอง แล้วอันนี้เป็นไส้เค็ม ว้าวอยากกิน
ขาวผัดเค็มป้าน้อย
มะพร้าวผัดเค็มนี่นี่นี่เป็นอะไรนะ บ้าบิน ค่ะ แป้งแล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นครีมใช่ไหมลูกครีม แล้วตรงนี้ สีสวยมากบ้าบินค่ะ อันนี้ไส้อะไรนะคะลูก มะพร้าว
มะพร้าวเค็มค่ะ
มะพร้าวกับอะไรนะ
มันเป็นมะพร้าวผัดเค็มอะค่ะ
อ๋อผัดครีม
ข้าวผัดเค็ม
ผัดเค็ม
ผัดเค็มมะพร้าวผัดเค็ม
เค็ม
และอันนี้เป็นไส้ฝอยทอง
มาแล้วป้าน้อย
แล้วอันนี้เป็นเดี๋ยวขออนุญาตหยิบเนาะ อันนี้เป็นอะไรนะ
ทองหยอดไข่ปลา
ต้องหยอดไข่ปลา
ทองหยอดไข่ปลาว้ายน่ารักอ่ะ3ไส้นะคะ
ขนมเบื้องร้านป้าน้อย
หนูเปิดหนูมาทุกวันไหมคะ
บ้าบิน
ตรงนี้ มาทุกวันไหม
ถ้าวันธรรมดาแล้วแต่แม่ออกเพราะว่าวันธรรมดาหนูไป
อ๋อ
วันนั้นพี่มาถึงว่าไม่เจอไม่เห็น
แล้วหนูออกมากี่โมงถ้าเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ออกตั้งแต่9 โมง
9 โมงเหรอลูก
แล้วขายที่เดียวไหมคะ
อ๋อ
ขายอยู่ที่เดียว
อ๋อ
อ๋อ
แล้วหมด
ออกมาถึง9 โมงเสาร์อาทิตย์นะคะ
เมื่อไหร่เนี่ย ส่วนใหญ่จะหมด
บ่ายโมงถึงบ่ายสองก็หมดแล้ว
โอ้เห็นไหมหมดด้วย
บ่ายสองหมดนะคะ มาเร็วๆนะคะร้านนี้นี่ ขาย2อย่างค่ะ บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนกับขนมเบื้อง
แบบโบราณเลย
ขนมเบื้อง 7 อัน 50เนาะใช่ไหมคะ 5 อัน 40แต่ว่าอันนี้เราสั่งพิเศษ
เนี่ยดูอยู่นะ10 บาท
คืออันใหญ่ 10 บาท
10 แถมหนึ่ง
ดูดูดู 10 แถม 1ดูไส้ค่ะ ดูไส้จุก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  ฝอยทองฝอยทองฝอยทองของเรา กับบ้าบิน ใส่ถุงมือแม่ค้าเขาทำสะอาดค่ะใส่ถุงมือด้วย แม่น้องอะไรนะ
น้องไว้
แม่น้องไว้ลืมอีกแล้ว
<laughs>
ได้มาแล้วนะคะ ขนมเบื้องแม่น้องไว้ตรงบางแสนค่ะชลบุรีค่ะ ตรงก๋วยเตี๋ยว22นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมจะชิมหน้าร้านเลย ชิมเลยนะ ชิมเลยนะ อุ้ยน่ากินอ่ะ
ไส้เค็มน่ากินมากแค่10
ไส้เค็มอ่ะ
บาทเอง อืม
ไส้เค็มไส้เค็ม อืม
กรอบ
แป้งกรอบมาก อร่อย แต่กินได้กับ อืม
น่ากินมากเลย
อร่อยอร่อยอืมอร่อยพี่หน่อย
อร่อยค่ะ กำลังดีใช่ไหมป้าน้อย ไส้จุกๆอ่ะ
ไส้จุกๆอืม
อืมว้าว
อืมไส้ร่วงไส้ร่วง อร่อยค่ะ
<laughs>
รวมกันได้
สั่งไปแล้วนะ
เป็นมะพร้าวอ่อนแล้วก็บินมะพร้าวอ่อน
บ้าบินมะพร้าวอ่อน เอากล่องหนึ่ง30ค่ะ บ้าบินมะพร้าวอ่อนค่ะ ร้านแม่น้องไว้นะ ดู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  น่ากินมากอ่ะนี่สุกใหม่ ๆ เลยนะคะร้อนๆชิมเลยนะ
ชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆเนาะ
อุ้ยร้อนร้อนร้อน
ร้อนเด้อ
ชิ้นเท่าหน้า
<laughs>
อืม
มะพร้าวอ่อนมะพร้าวจุก
อืม อืมอร่อย <laughs> อร่อยมาก อืม
มะพร้าวอ่อนไงป้าน้อย
นี่ค่ะ คนขายอยู่นี่
<laughs>
น้องคนขายแม่น้องไว้แม่น้องไว้
แล้วเขาทำสะอาดสะอ้านด้วยอ่ะอืมเรียบร้อย
อืม
ค่อยๆทำ
อร่อย ได้เราขอจบ vlog ของเราเลยนะคะ ชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อติดตาม กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนช่อง Sister Journey นะคะ สวัสดีค่ะ จะกินก่อน อร่อยก่อน อร่อยอร่อย